ที่วางโทรศัพท์
ที่วางโทรศัพท์ค่ะ
สายชาร์จ
นาฬิกาไปแล้วสายชาร์จโทรศัพท์ค่ะ
เข้าแล้วค่ะ เขาจะโทรศัพท์
มีอีกไหมคะ ถ้ามีทีวีแล้วอย่างอื่นก็ไม่น่าห่วงแล้วค่ะสายชาร์จครั้งที่หนึ่ง ตุ๊ก ตุ๊กตายาง รูปอะไร รูปรูปรูปเป็ดรูปรูปของลูกไงตุ๊กตายางของลูกไงที่มันเป็นไก่ที่บีบแล้วโอกโอกโอกอะไรใช่ไหมเออโอ้ยคิดดีไม่ได้เลยตุ๊กตายางครั้งที่หนึ่ง หา ตู้อาบน้ำเออตู้อาบน้ำตู้อาบน้ำเริ่มไฮโซขึ้นมาแล้วใจชื้นขึ้นมาละ ตู้อาบน้ำครั้งที่หนึ่ง หา เครื่องซาวน่าเครื่องซาวน่าอยู่ในห้องน้ำได้ใช่ไหมคะ ได้เนาะเครื่องซาวน่าครั้งที่หนึ่ง ตู้เย็น คุณพี่สายชนเปิดประตูฉุกเฉินให้หน่อยค่ะ ตู้เย็น
ตู้เย็นเล็กที่ใส่เครื่องสำอางไง
อ๋อตู้เย็นที่เป็นเหมือนใส่เฉพาะครีมอย่างนั้นอ่ะ เหนื่อยจังเลยนะคะช่วงนี้ตู้เย็นครั้งที่หนึ่ง
เตียงสระผม
เตียงสระผม เตียงสระผม
เอามีอ่างกุชชี่ก็ต้องมีเตียงสระผม
ก็ได้ เตียงสระผมค่ะเตียงสระผมครั้งที่หนึ่ง
แว่นขยายค่ะ
แว่นขยาย
ค่ะ
หาอะไรคะ
ตอนอ่านหนังสือมี magazine ตะกี้สายตาไม่ได้แล้วต้องส่อง
เออ เออแว่นขยายค่ะมีอีกไหมคะด้านหลังสู้
แว่นตาค่ะ
แว่นตาค่ะ มีไหมคะ แหนบเอาไปถอนอะไรขนจักแร้อ่าแหนบครั้งที่หนึ่ง ที่อะไรนะคะ
ที่ตัดขนจมูกค่ะ
ขออนุญาตรวมเป็นในส่วนของกรรไกรนะคะ แหนบครั้งที่สอง สลิงไปแล้วและแหนบครั้งที่กรรไกรตัดเล็บค่ะยัง
กรรไกรตัดเล็บ
ยัง เขายังไม่ได้นับ คุณพี่ยกมือว่าไงคะ
แผ่นยางกันลื่น
แผ่นยางกันลื่นวายเขายังไม่ได้นับเลยวาย แผ่นยางกันลื่นค่ะ
แล้วกรรไกรตัดเล็บฉันไม่ไปหรือยังคะ
เออไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้กันแต่แล้วแผ่นยางกันลื่นค่ะ
อ๋อ
แผ่นยางกันลื่นครั้ง
ที่ปั๊มนม
ของผู้ใหญ่และของเด็กก็คือหมวกนะคะ แผ่นยางครั้งที่สอง
ที่ปั๊มนมค่ะ
ที่ปั๊มนม กระเป๋าน้ำร้อนเออกระเป๋าน้ำร้อนครั้งที่หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะข้างหลังเพิ่งตื่นเหรอคะ
ค่ะ
มารัวเลยนะคะ
กระเป๋าน้ำร้อนครั้งที่สองข้างหลังสุด
ตะไบตัดเล็บไอ้ตะไบตะไบเล็บค่ะตะไบเล็บ
เออตะไบเออตะไบคุณพี่ข้างหลังว่าไง ยาทาเล็บเออ cotton bud คุณพี่คุณพี่เชิญเลยค่ะ
น้ำยาล้างเล็บค่ะ
แป๊บนึงนะคะพูดคุณพี่ เรียกสามรอบแล้วฮัลโหล พูดค่ะ
รางวัลคืออะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะ พี่เขาตอบว่าอะไรนะ แชมพูอาบน้ำหมาเออ
แชมพูอาบน้ำแมว
แชมพูอาบน้ำแมวสู้เป็นไง เออเขาอาบน้ำหมาเราอาบน้ำแมว
ฉันกำลังสงสัยว่าอันนี้คือห้องน้ำจริงๆ
ข้างหลังมาแล้วนะคะเขามีหมามีแมวนี่มีเหานะคะยาฆ่าเหาค่ะ มีไหมคะ อะไรนะ
ใครนะยาฆ่าเห่า
ยาฆ่าเหา
มากับยาฆ่าเห็บ
ยาเด็กระบาย
ยาเหน็บ
ยาเด็กอ๋อยาสอดเออ เวิร์กทูยาสอด เรียกยาเหน็บ ไม่มีปัญหาถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสัตว์ก็มีปัญหาเรื่องภายใน นะคะยาสอดครั้งที่หนึ่ง
นี่ฉันจะบอกว่าอยาก